ส่วนความเคลื่อนไหวของแกนนำนปชนั้นล่าสุดก็ได้มีการยื่นหนังสือขอทราบข้อมูลรายละเอียดที่มาของงบประมาณในการใช้กำลังตำรวจและทหารของกอรมนนะคะในช่วงที่มีการประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแดงทั้งแผ่นดินหรือนปช นำโดยนายจรัญ ดิษฐาอภิชัยและนายสมยศพฤกษาเกษมสุขเดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน โดยมีพลเอกวีรการโล่สถาพรพิพิธนายทหารเวรประจำกอรมนเป็นผู้มารับหนังสือแทน โดยนายจรัญกล่าวว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้เพราะต้องการทราบข้อมูลรายจ่ายในการดำเนินการและการปฏิบัติการของกอรมน ระหว่างการประกาศพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนว่า งบประมาณที่ใช้มาจากส่วนใดโดยมองว่าเป็นการใช้งบประมาณโดยไม่ชอบกับการใช้กำลังทหารและกำลังตำรวจรวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆนั้นก็ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในการสลายการชุมนุมซึ่งถือเป็นการข่มขู่และคุกคามรวมทั้งจำกัดสิทธิของประชาชนทั้งนี้การยื่นหนังสือดังกล่าวเป็นไปตามสิทธิ รับรู้ข้อมูลข่าวสารตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สี่ วัน ว่าได้ใช้เงินไปจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เงินจากส่วนไหน เนื่องจากว่าทางกรมนได้จัดได้ สั่งการให้กองทัพเนี่ยนะส่งทหารไปสามสิบเจ็ดกองร้อย แล้วก็ขอและประสานตำรวจขออีกยี่สิบกว่ากองร้อย แล้วก็รวมทั้งไปตั้งสิ่งกีดขวางตั้ง ด่านตั้งอะไร
นายจรัญยังได้ตั้งข้อสังเกตด้วยว่ารัฐบาลใช้กำลังตำรวจและทหารอย่างสิ้นเปลืองเกินเหตุทำให้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนจะเกิดสงครามซึ่งในความเป็นจริงใช้เพียงกำลังตำรวจอย่างเดียวก็เพียงพอพร้อมตำหนิรัฐบาลว่าไม่ทำตามหลักการบริหาร
นี่เหมือนสงครามนะใช้ใช้เหมือนกับสงครามสามเจ็ดกองร้อยนะ <laughs> มากไปมากไป ใช้ตำรวจก็พอใช้ตำรวจ สองสามกองร้อยก็พอผมก็คาดว่า มันขึ้นกับว่า พอกรมนคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะเคารพสิทธิของประชาชนไหมถ้าเขา
อย่างไรก็ตามนายจรัญกล่าวว่าหากไม่มีการตอบรับจากกอรมนทางตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงก็จะไปยื่นเรื่องถึงคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารแห่งชาติเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป
ด้านแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะคะก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการจัดซ้อมแผนรับมือกลุ่มคนเสื้อแดงของตำรวจนครบาลนั้นจะไม่มีผลต่อการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ จากการที่ตำรวจนครบาลกว่า หนึ่งพัน นายได้แสดงยุทธวิธีการปราบปรามจลาจลโดยมีนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ชมที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั้นโดยมีการจำลองเหตุการณ์การสร้างความวุ่นวายของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยการขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งในเรื่องนี้นายสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยกล่าวว่ารัฐบาลกำลังให้ร้ายกลุ่มคนเสื้อแดงโดยทำให้ประชาชนทั้งประเทศมองว่าการชุมนุมจะเกิดความรุนแรงทั้งที่กลุ่มคนเสื้อแดงใช้สิทธิ์เพียงแค่ใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยด้วยการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ
หนึ่งก็เป็นการหาเหตุผลาญงบประมาณ นะครับ สอง การซ้อมนี่ก็เป็นการข่มขู่ นะครับคุกคามแล้วก็ริดรอนสิทธิเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ สามเนี่ยเป็นการให้ร้ายคนเสื้อแดงนะครับเพราะอย่างไรเสียเนี่ย ผู้ที่มาชุมนุม
นายสมยศยังกล่าวด้วยว่าการซ้อมรับมือการชุมนุมของตำรวจนครบาลครั้งนี้จะไม่มีผลด้านจิตวิทยาให้กลุ่มคนเสื้อแดงหยุดเรียกร้องประชาธิปไตยในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้แต่ทั้งนี้หากตำรวจต้องการทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยก็น่าจะก็น่าก็น่าจะป้องกันเรื่องการสร้างสถานการณ์มากกว่า